เชิญท่านร่มธรรม ขำนุรักษ์ครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมร่มธรรม ขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์วันนี้กับผมขออนุญาตนำปัญหาและความต้องการของพี่น้องประชาชนมาหารือดังต่อไปนี้ครับหนึ่งครับขอให้กระทรวงคมนาคมได้ติดตั้งซ่อมแซมและเปิดใช้ไฟส่องสว่างตลอดบนถนนสายเอเชียซึ่งเป็นเส้นทางจราจรหลักโดยเฉพาะในจังหวัดพัทลุงครับการสัญจรกลางคืนมืดมากครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและขอให้เร่งรัดการซ่อมแซมปรับปรุงถนนสายนี้เพราะล่าช้ามานานประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างมากครับสองครับขอให้กระทรวงคมนาคมและสำนักงบประมาณได้พิจารณาก่อสร้างท่าเทียบเรือริมทะเลสาบในชุมชนที่มีความเหมาะสมในจังหวัดพัทลุงเช่นในตำบลนาปะขอตำบลฝาละมีตำบลดอนประดู่ตำบลปากพยูนตำบลเกาะหมากและตำบลเกาะนางคำเพื่ออำนวยความสะดวกและส่งเสริมการท่องเที่ยวและเพื่อให้ชาวประมงสามารถนำสัตว์น้ำมาวางขายได้สามครับขอให้กระทรวงมหาดไทยกรมที่ดินได้แก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อนระหว่างพื้นที่สาธารณประโยชน์กับพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนครอบครองโดยชอบในจังหวัดพัทลุงและให้ออกเอกสารสิทธิ์โดยเร็วครับเช่นในพื้นที่ควนโนราควนพระควนช้างตายควนเปลวนาม ทุ่งผีปั้นรูปหาดไข่เต่าทางอ้ายมุ้ยเป็นต้นครับสี่ครับขอให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติได้จัดทำแนวเขตป่าอนุรักษ์ในจังหวัดพัทลุงให้แล้วเสร็จครับทั้งในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทะเลน้อยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทะเลหลวงและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทะเลสาบเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้อย่างรวดเร็วซึ่งพี่น้องทุกอำเภอได้เรียกร้องมาเป็นเวลายาวนานครับ ห้าครับขอให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้พิจารณาจัดสร้างสนามกีฬาแบบมาตรฐานหนึ่งแห่งในพื้นที่หกอำเภอตอนใต้ของจังหวัดพัทลุงซึ่งตอนนี้ครับยังไม่มีสักแห่งเดียวทั้งนี้ครับก็เพื่อส่งเสริมการเล่นกีฬาออกกำลังกายและเพื่อรองรับการจัดการแข่งกีฬาระดับชาติและระดับนานาชาติหกครับขอให้กระทรวงดิจิทัลสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับได้เร่งแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการหลอกโกงเงินทางโทรศัพท์และทางออนไลน์ทุกรูปแบบครับเพราะพี่น้องประชาชนคนพัทลุงและคนไทยทั้งประเทศครับได้รับความเสียหายในทรัพย์สินเป็นจำนวนมากครับเจ็ดครับสุดท้ายครับขอให้กระทรวงศึกษาธิการและสำนักงบประมาณได้พิจารณาเพิ่มเงินเดือนและสวัสดิการของครูให้เหมาะสมครับและขอให้แก้ไขปัญหาหนี้สินและลดภาระของครูพร้อมกับพัฒนาครูเพื่อให้ได้ทำหน้าที่ให้ความรู้นักเรียนและเยาวชนได้อย่างเต็มศักยภาพครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับเชิญ